ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องครับกราบสวัสดีเสาร์วันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกาครับบ่าวโตกับพ่อแม่ดินครับ
สวัสดีครับ
ครับ มาหลายคนครับพี่น้องวันนี้ ครับที่ไปทำบุญครับไปเที่ยวครับพี่น้อง โหน <laughs> ครับทั้งบ่าวอามทั้งพี่แบมครับทั้ง ครับทั้งยายเล็กยายทองครับยายไผ่ครับมาดามครับพี่น้อง ครับ ที่ไปเที่ยววัดคู่ยอดด้วยครับพี่น้องมื้อนี้ ครับมาเด้อครับไปบางๆกัน ครับไปทำกันครับไปเอาบุญทำกันมื้อนี้ ครับเดี๋ยวหอดวัดเดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศฝากอีพอยแบของเขารับชมครับ ตามไปทำกันเลยครับพี่น้องกำลังไก่ที่หอดครับพี่น้อง ครับไก่แล้วครับ อู้ยครับบรรยากาศอุ้ยครับงามแฮง ครับวัด เป็นครับพี่น้องนะ ครับงามขนาด มางาม พระลานหินครับ
อายบ่เป็นดอกมัน
ครับ ไปที่หอดแล้วครับพี่น้อง ว่าภูเขาบ่ ครับ ของหอดแล้วครับแต่ว่าพูนครับที่ได้ขึ้นไปทางเทิงครับ คุณมาเบิ่ง บาสิพามาเบิ่งกวางเบิ่ง แพะเบิ่งหยังกันครับ เพิ่นมี ครับมีสวนเอามีสัตว์เลี้ยงครับเพิ่นพี่น้อง ครับล่ะ ปาดครับ ไออีวิชูวิชิ ครับพี่น้องนะ ครับว่าก็หอดครับหอดตรงนึงครับ
คนแก่แล้ว
อู้มีเขามาเขางามตัวผู้บ่ครับ ครับเพิ่นมักอยู่น้ำโขดหินครับพี่น้อง
ไหนหัวนี่หน่อย
มันเป็นสัตว์รักสงบเด้นี่บ่ค่อยรังแก
ครับละเอา ปาดครับพวกเนี้ย
เขาบ่ทันได้เปิดอะไรเยอะ
ครับเป็น
ขอเชิญบูชาอาหารให้กวาง
ครับมีทั้งกวงครับ ครับทั้งกวงทั้งแพะครับพี่น้องพูดละ ครับวัดภูยอดรวยครับพี่น้อง ข่าวโยมเพื่อ สีเมืองใหม่ครับ เจ้าน้อยบ่าวตัวกะพร้อมมีดิน ครับก็ที่ขึ้นแว่ไหว้พระไปขอพรปู่องค์ดำครับพี่น้อง ไปเก็บภาพบรรยากาศมา ให้พ่อน้องเบิ่งก่อนพุ่นครับ ข้าไปดินกำลังไปเอา ยายทองครับ กำลังไปอุ้มยายทองมาพี่น้อง
จังไหวก็ได้ดอก
หากูนี่แม่กูจะอุ้มแล้วอยู่เว้ย
ทางมาถูกมา
อันนี้เป็นไฟอุ้ม
ครับกำลังเสียวอีแม่กับแม่ทองก็ได้มาเบิ่ง
เออบัดเขาจังไปเที่ยวหมองมันไปหากินข้าวข้างหน้าเข้ามาไหวมันก่อน ไม่ขี่หลังไปเลย กอดข้อ อุ้มเอาละ
อืมแล้วแต่มากครับ
เกียร์
อืม
เกียร์ เกียร์ เกียร์ให้นักแล้วได้ทีหลังแม่
ครับแม่แล้วก็ ก็ได้ว่าเปิดหูเปิดตาครับพี่น้อง
กอดข้อ กอดข้อสองข้าง
แม่นักเท่าไหร่
ครับผม
กอดสองข้าง
เกียร์เกียร์บ่ได้บอกเกียร์
อ๋ออุ้มนี่เด็ก อืมอุ้มเอา
<laughs> ลืม
ครับพี่น้อง
อุ้ม
อุ้มคืออยู่ในหนังนี่บ่
อืมคือตอนแม่อุ้มน้อยๆนะ
อันนี้มึงอุ้มแทนเราตอน
แม่น ว่านี่
ตอนน้อยๆตอนน้อยๆอุ้มมึงมึงอุ้มเรา
ครับมาหลายคนครับวันนี้ ครับมาอยู่ประมาณ เจ็ดแปดคนครับพี่น้อง มาเด้อผู้ใดว่างๆก็มาขอพรนำกันครับเพิ่มสิริมงคลกับไก่ที่สิ้นปีเลยเด้อครับพี่น้อง ครับจุดบริการธูปเทียนครับพี่น้องมาบูชา ครับก่อนหน้าที่ เข้าไปไหว้ไปบูชาปู่ครับว่า ครับมาขอพรปู่เป็นสมหวังปรารถนาจะได้แนวได้ก็ขอเอาครับพี่น้อง ครับสงสัยขาดเบิ่งได้พี่น้อง <laughs> หมันบ่ใจ
สูงมาเลย
มาครับพี่น้อง ครับมาตัวใดวะครับได้เพียงบูชาสักการะครับไปขอพรน้ำบ่าวครับ มาครับมา ครับมาไหว้ปู่น้ำบ่าว กำลังขอพรครับ
โอ้ คุณใหญ่ไพ่อาจารย์ไส้ครับกำลังไปบูชาครับ ไฟอยู่ในเตาหุ่นละ ปู่องค์ดำนะครับ
มาเด้อพี่น้องไปที่ดุนน้ำบ่าวจะหน่อย
จะเอาไปจุดเหียนดอก เอาตัวไหวแล้วครับ
อาม
โอ้แทนกูด้วย
อีกชัด
นั่นเพิ่นเก๊กครับเพิ่นเนี่ย พี่ดอกโพน ใครเห็นตัว ครับเอาบางอย่างใหญ่ครับพี่น้อง
ครับครับน้องอาร์มมาไหวมาน้ำกันครับ
ครับ ทีมงานตุยโดยบันเทิงศิลป์
นี่คุณยายเล็กโปกครับ
เด็กโปกว่าสัตว์
ไหว โอ้ยมาอุกกัน ครับบ่าวตัวนี้เป็นเที่ยวแรกครับ ที่ได้เข้ามา ขอพรเพิ่น ครับในบ้านก็เลยเก็บภาพบรรยากาศ ครับ ไอ้พลอยน้องเบิงครับเอาบุญมาฝากนำ
ทางไหนล่ะ
กลับเด้อปูเด้
จะมาทางไหน
อมีการมีงานเด้อปูเด้อ
ว่าเอียงมัน
กี่ลังตัว มาทางใจทางหัว เดี๋ยวยนมาแห้ง
เบาตัวอุ่มคุณยายทองครับที่นี่ ไป
ครับที่ได้เบิ่งดีตำสนุกตรงหัวแตกก็มีเมียน
หัวเลยนะ
เบาตัวอุ่มขึ้นรถแล้วครับ แล้วก็ประคองซอยกันความสะอาดครับ อาจจะไปอีกจุดไหมครับ
ครับพี่น้อง บูชาน้ำมันตะเกียงครับพี่น้อง ครับขอพรพระศิวลีครับ เป็นสิริมงคล ดีเรื่องดีเรื่องครับ เป็นสิริมงคลในแก่ลูก ในการทำงานจะเรื่อยเรื่อยๆก็ได้ ครับพี่น้องไปจุดต่อไปครับว่าจะไป วัดใดครับเดี๋ยวตามไปลุ้นน้ำเบาครับ
บ่ได้ทางนี้ก็ว่าเหี่ยวทางนี้ก็ว่าโพดแม่นบ่อันนี้ก็ว่าอันนั้น
ครับพี่น้องกำลังที่ไปอีกจุดหนึ่งครับ
เป็นหยังล่ะนี่ทางไหนโอ้ยบางอย่างก็ยังมา
ครับพี่ละป๊าดครับ
เอาบ่ทันได้ทานบ่แม่นบ่ผ่านแล้วก็ยังวันไหนนะโดนลงนี้ก็ยังวัน
ครับนี่ครับน้ำ น้ำตกครับ
ทางนี้ละ
น้ำตกธรรมชาติครับน้ำตกหน่อย
ไหนที่บ่ผ่าน
ครับพี่น้อง
น้ำน้ำ ร้านพญานาคเป็นตามตามไปไป มันมาแล้วเด้อเขา ไม่ถูกว่า เราก็อันนี้
อืมครับผม
ตายแล้วอยากจำ
ครับมาหอดนะครับพี่น้องเบา ครับ นี่ครับ อยู่ข้างหลังครับคาเฟ่ความทรงจำครับพี่น้องร้านกาแฟ ครับสถานที่ท่องเที่ยวครับป๊าดครับ หาบรรยากาศมาอ้าวป้าไป อาจารย์ไปหาปลาขอน
น้ำ น้ำน้อย
ครับพี่น้องบ่าวโตว่าที่ลงไปหาปลาขอนอยู่พุ่น <laughs> ครับแม่น้ำโขงครับพี่น้อง น้ำแห้งโอ้ยครับแห้งบอกอย่างไงมึงไง ข้างหลังคาเฟ่ครับ คาเฟ่ ความทรงจำครับพี่น้อง ครับอยู่ อำเภอโขงเจียมครับครับที่น้อยสงกรานต์นี่ครับพี่น้องสงกรานต์นี่คนโอ้ยครับคนหลาย ครับบรรยากาศดีครับพี่น้อง
ได้อยู่เนาะ
ครับ
แม่
ไปไหนไอ้โตไปผม
ครับกำลังสิเซลฟี่กันครับพี่น้อง ควรกับอาจารย์ใส่
รองเท้านี่ที่มันคืออุบาทแท้
<laughs> ครับคุณครับ
แซ่บ อันจังบาทเนี่ย
ฝากผู้สาวนี้เท่าไหร่
ครับของอยากของกินบ่อืดครับพี่น้อง
เอาบ่
ครับหลายครับพี่น้อง แนวอยากแนวกิน นี่ครับ บักบก
แซ่บพี่อาจารย์แซ่บ แม่น
อีเมียเราเราขัวให้แกอย่างดีครับพี่น้อง แกงามครับ
บาทต้องผสมบ่แม่
ที่บาทจ้ะ
คุณ
นี่ละห้าสิบเอาอยู่บ่
ครับของกินอีสานบ้านเราครับพี่น้องหลายครับ
เอา
ไอ้ดินไอ้ดินทีมกำลังสีอิ่มเลยที่สีได้ซื้อว่าได้ซื้อว่าสันไหว
ผมขอมือแวะหาพอจะเข้าเดี๋ยวจะไปป่าแล้วก่อน ข้างพันอยู่ดอกแต่ว่าไปบ่ไก่
ไปเลยอาจารย์
อาจารย์
เขาเล่นเขาไปหน้าพี่เหมือนข้าวเดียวไป
ครับ
ไปป่านข้าว
คุณครับ
ว่านี่ครับเป็นขวดเลย
สแกนได้บ่ครับเนี่ย แม่สแกนได้บ่
อีเมลแล้วแจ็ค
ง่ายเนี่ยว่าสัญญาว่ะ
นะ
ก็ได้หาได้ที่เอา
ครับ
เอาของคุณแม่ถุงหนึ่ง
อันนี้เจ้าบาท
ห้าสิบ
ตกบกผมขึ้นไหนครับพี่
มันคือหลายแต่ทางที่ซอยกันไง
ดีแม่ผมคือกล้วยแหละ
ใส่ไปตัวนี้
เอาเจียวตัวนี้เนี่ย
ครับโอ้ยแม่นี่น้ำผมนี่ก็ได้
เออมาเดี๋ยวจังสิ
เอ๊ะซอย
เดี๋ยวจังสิเออมาเอามาให้อีกด้วยว่าห้าสิบบาท
เดี๋ยวบุกันเงินมีไปแล้ว
อันนี้จักบาท
เดี๋ยวผมจังสิโอนให้
เอ๊ะเราอยาก
เอาร่วมกันเลยว่าครับอันกล้วย
ไป
กล้วยจักบาท
ครับ
อันนี้จักบาทร้อยห้าสิบ
เอาบกบกน้ำแม่ครับ
อ่ะ ร้อยห้าสิบ
ครับอาจารย์
ของของแม่ถุงหนึ่งใช่เหรอของอีแม่เป็นสอง
อันนี้
เป็น เออไม่ละไปแล้วกัน
อาจารย์
ผมผมใจนะทางนี้
อาจารย์จะสิจ่ายเลยตัวนี้สองอันนี้สิจ่ายทั้งหมดมันจะสิบลงกันอ่ะ
แม่แม่โดนโดนโดนแม่กูอะไรก็เพียเนาะมืออยู่ว่า
<laughs>
เสี่ยม
ครับเมียว่าเฮ็ดทีมในว่าซั่นทีมไปทีมมาอิ่มเลยสิบ่ได้ซื้อซั่นเนาะ
ครับ คนเป็นฮะไปกินต่อทุกคนจะไปหากินแถวไหนกาแฟ จะรู้เขา
กินเขาเข้าไปกินแถวลานนอกก็ได้
ครับกาแฟได้ครับ
ครับ ครับหากินเขาครับพี่น้อง หากินเขาครับพี่น้อง หาบอลกินเขาอยู่ครับ ครับ กำลัง หาแนวกินครับพี่น้อง ไปดินกำลังไปซื้อแนวกิน โอ้หัวปิ่ง ปิ่งบักใหญ่เลยครับเห็นละ เหลืองอลาม
เอาสองตัวครับเอาเอาซี่ ปลา ดู เอาส้มตำเนาะ
ครับกำลังสิไปกินข้าวปลาครับพี่น้อง
มีถั่วปลาดุกไปอย่างบอกรับเลย
ครับแค่นี้ครับพี่น้อง มีผู้สันทัดด้านอาหารมานี่เบิ่ง จะเบิ่งหล่นนี่เนื้อหนังมังสา
ว่าเสร็จเพิ่นตำเองเพิ่นตำมาตำยาตำเออ
ผู้สันทัดด้านอาหาร <laughs> นี่ที่ว่าผู้หนีว่าใดนะครับผมเบิ่งหุ่นเรา
บอกว่าสิไปยามมันอยู่ไปยามเซมันอยู่อยู่บนลาด
ครับ
แต่มือใดมือนึงนี่ล่ะสิไปอยู่ดอก
ครับเจ้าของเสพด้วยครับพี่น้อง
แซ่บบ่แซ่บ
เบิ่งรถเบิ่งหน้ารถนา
ไหนก่อนหน้าโรงพยาบาลฟังขวามือสุดบ่ ขวามือสุดเลยบ่ดึกขวามืออยู่อยู่ช่วงไหน
ข้าสิไปใส่ต่อครับนี่มัน
ไปไปกินข้าวแล้วจะไปน้ำตกเหวสินไส้นี่แหละประมาณ
สิไปกินข้าวแล้วไปน้ำตกครับพี่น้องกำลังหาแนวกินอยู่
หน้าโรงพยาบาล
ประตูทางขาเลยบ่
แม่ครับตอนจะอยู่ฝั่งตรงข้าม
โอ้
ครับมาหาหมองกินข้าวครับพี่น้อง เป็นไร ข้างๆครับไปน้ำโขงครับ อยู่สวนสาธารณะ เฉลิมพระเกียรติครับพี่น้องอำเภอโขงเจียม ครับ มาเด้อมาเด้อครับพี่น้องมากินข้าวน้ำเบาครับ เสบียงหมกหลายหนึ่ง
บ่ต้องเอามาเอาเขาเต็มเลย
กำลังจัดสถานที่กินข้าวครับ
ไม่ต้องมีละ
ปิกนิก ปิกนิกริมโขงจ้า
อันนี้ละ
ครับ ตำมะฮุ่งกับที่โอ้ยที่หลายเห็นเลยนี่กินเบิดบ่ล่ะเฮ็ดจักหน่อยสักก่อน
ครับมือครับเนี่ยอยากเนี่ยกินบุ อืดปาดครับคุณครับ มกน้ำใหม่มาแต่บ้านน้ำ
กินบ่แซ่บไปหาหมอเด้อ
จูนปูนหอมห่วยห่วย ไอ้แม่มไปทางพุ่น
ครับมาเด้อมาเด้อพี่น้องครับ มายุบพูละค่ำสองค่ำ ครับผุนว่าได้ออกอีกทั้งปิ่งไก่ในทั้งนั้นป๊าดครับ
กินในจานแล้วมันตั้งอย่างนี้
มาครับพี่น้องครับคุณละ ป๊าดครับ
น้ำล้างมือนี่
ไปล้างมาจ้ะ
อันนี้น้ำล้างมือ
บ่ล้างบ่เลยละ อยู่บ่ได้แล้ว
ครับข้าวเศร้าครับพี่น้อง
แซ่บไป
ปลาเจ้านี่
ผมว่าอะไรคือบ่ขายแบบนั้น
แซ่บครับ แก้วหน่อยเล็กคือแซ่บแท้
กินพี่น้องกิ
เฮ็ดหูหลู
กินเลยใครอยากกิน อิ่มแล้วก็ไปชมแม่น้ำ สาม
ให้ที่อาบน้ำก็ลงไปลง
ฮะ งามครับ
ลงอาบน้
ตนจักบาท
กินจากแก้วอย่าง
ไม่ตนจักบาทขนาดเบิ่งหน้าผู้ตามมันยังงามอยู่แสบบ่
อันน้ำผงหรือบ้างเขาว่าสิได้เมีย ผงเด้
นี่ น้ำใหม่เขาออกจากห่อแล้วมันเป็นอะไรเนี่ย
ใช่ใช่ไก่คือบนถึงบนค่ะ เอาไม่
เอาไปไปหาเพิ่นน้ำแม่เพิ่นบ่ถึงทางไก่
ำเขาจะตามแซ่บตลาด
เขาว่า
แซ่บไปเด้
เขาเจ็บ
คนผู้งามตำบ่แสบเลย
กินอาจารย์กิน
ไขคอแล้วกำเริบอีกไปเที่ยวเมื่อกี้นี่ปวดขากินโลดกินโลดกินโลด
กินบ่ได้ก็
กินเอาใหม่
พูด พูดกินซะก่อนหมู่
ใช่ใช่น้องตำบักหุ่ง
สอนเอามาให้เคียปลา อันนี้นี่นี่นี่ หอน
กินเลยกินเลย
กินมาห้าเดือนได้เลย
เอาละเอาพอละจ้ะ
กินหลายคนนี่ม่วนครับแสบน้ำ
ภูเขาครับพี่น้องครับ
ไปครับ ถ้าจะไม่เคยเสียอะไร
น้ำใส่อะไร
ผู้สาวมาซื้อน้ำเขาเลยถูกป่ะ แข็งเขาอ่ะเขาเปลี่ยนผู้ใหม่มาก
กูหาของสูมาเลย
จัดการ
เออกินรถเจ้ารีบ
ภูเขาครับ
ห่วงพอดอก
บ่ครับ
อ๋อกินข้าวอยู่ค่ะ
ยัง
ยกเขามัน
เออขอสิจกให้จะขึ้นมาเบิด
เออกินว่าเบิร์ดหรอกเออเดี๋ยวมันแห้ง